สวัสดีครับ ผมปราโมทฤทธิ์ธำรงกุลครับดีแคสอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ให้สัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวข้องกับการ สร้างศูนย์พลังแห่งความพอเพียงประจำตำบลนะครับ ซึ่งในขณะนี้ได้อยู่กับท่านนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์แล้วครับ สวัสดีครับนายครับ
สวัสดีครับ
กับผมขออนุญาตได้เรียนสอบถามสัมภาษณ์ข้อมูลเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมในโครงการนี้ครับท่านเพื่อให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ที่อยู่ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ตลอดจนท่านผู้ได้ติดตามนะครับ เรื่องของกิจกรรมดีๆ อันมีประโยชน์นี้ว่ามีที่มาอย่างไรครับนายครับ เชิญครับ
ครับ ตามที่ทาง กระทรวงมหาดไทยทางกรมการปกครองได้ เรียกทางนายอำเภอ ทั่วประเทศไปอบรมนะครับ พร้อมกับ 7 ภาคีเครือข่าย เมื่ออบรมเสร็จทุกอำเภอก็ต้องทำโครงการ ของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ก็ได้ทำโครงการ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ สร้างพลังแห่งความพอเพียงสู่ความยั่งยืน ในโครงการนี้ก็จะมี เน้นที่ 3 พลังคือ 1. พลังแห่งความพอเพียง 2. พลังแห่งการบูรณาการ 3 ก็คือพลังแห่งเครือข่ายการตลาด พลังแห่งความพอเพียงนั้นเราเน้นให้ความรู้ ซึ่งไม่ได้เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรปลอดภัยอย่างเดียว แต่ของเราเนี่ยพลังแห่งความพอเพียงเราจะให้ผู้ที่มารับฟังหรืออบรมกับเรา เกิดความ อยากที่จะนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัตินะครับ อันที่สองก็คือพลังแห่ง การบูรณาการ พลังแห่งการบูรณาการนอกจากเราจะมี 7 ภาคีเครือข่ายระดับอำเภอหรือ DCAS แล้วนะครับ เรายังมีระดับตำบลระดับหมู่บ้านที่เรียกว่า TCAS แล้วก็ระดับหมู่บ้าน VCAS นะครับ มาบูรณาการเอาองค์ความรู้บูรณาการกันตั้งแต่ในระดับอำเภอสู่ระดับตำบลและสู่ระดับหมู่บ้านนะครับ ซึ่งในการ บูรณาการพลังแห่งความพอเพียงเนี่ยเราก็ทำโครงการนะครับที่อำเภอเลยเป็นต้นแบบ เกษตรพอเพียง แล้วก็ในทุกซุ้มบริเวณข้างอำเภอนะครับเพื่อให้คนที่มา
ครับ
ติดต่อราชการนะครับ เกิดความประทับใจและเกิดความอยากที่จะเอาไปทำในครอบครัวตัวเอง นี่เป็นโครงการที่ 1 โครงการที่2นะครับ
ครับ
นอกจากผมข้ามไปนิดนึงก่อนที่จะทำ ในเรื่องของ ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่สนามหน้าอำเภอและข้างๆอำเภอ และโครงการนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่ง ซึ่งสร้างพลังแห่งการบูรณาการ ก็คือเราจะสร้างศูนย์พลังแห่งความพอเพียงระดับตำบล เพื่อที่จะขยายไปทุกหมู่บ้าน โดยปกติแล้วเราจะต้องนำเอาหลักการของอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แล้วก็1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนไป นำไปปฏิบัติในพื้นที่ด้วยซึ่งแต่ของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ไม่ได้ทำเพียงแค่นั้น เรายังสร้างศูนย์พลังแห่งความพอเพียงในระดับตำบล เพื่อที่จะ ให้ทุกหมู่บ้าน นำไปปฏิบัติให้ทุกหมู่บ้านเป็นต้นแบบ ในตำบลได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะทำหมู่บ้านที่ตกเกณฑ์แล้วเรายังทำตัวแบบเพื่อที่จะขยายผลไปทุกหมู่บ้านในตำบลนั้น หรืออาจจะเป็นตำบลข้างเคียง หรืออาจจะเป็นระดับอำเภอได้ ทุกท่านคงทราบแล้วนะครับว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ก็นำไปสืบสานรักษาต่อยอด ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่คนไทยเท่านั้นรู้ว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีประโยชน์ คนทั่วโลก ก็ยอมรับจนถึงสหประชาชาติ ดังนั้นเราเป็นคนไทยนะครับ ก็อย่าให้อายชนต่างชาติน้อมนำมาปฏิบัติในครอบครัวตัวเองนะครับ ในหมู่บ้านตัวเองในตำบลตัวเอง
ผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับท่านประกรณ์ตั้งใจตรงนะครับ ที่จะได้ กรุณานะครับให้นะครับความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการได้ลงพื้นที่นะครับไปตรวจเยี่ยมศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งขณะนี้ท่านพร้อมแล้วครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอได้ให้แสดงความเห็นนะครับ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจ ประเมินตรวจเยี่ยมศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงครับนายครับ
อย่างที่ทราบดีนะครับว่าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ก็มีโครงการ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์สร้างพลังแห่งความพอเพียงสู่ความยั่งยืน ซึ่งก็จะมี3พลังใหญ่ ๆ ก็คือพลังแห่งความรู้ พลังบูรณาการ และก็พลังแห่งเครือข่ายการเกษตร ซึ่งพลังแห่งความรู้เราได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว แต่การดำเนินการพลังแห่งความรู้เนี่ยไม่ใช่เสร็จแล้วเสร็จเลย แต่เราก็จะมีการให้องค์ความรู้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ณขณะนี้เป็นช่วงเวลาของการสร้างพลังแห่งการบูรณาการ ซึ่งเราจะ ทำให้อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยได้เป็นอำเภอที่เป็น1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับก็จะได้รับทราบนะครับผลการพิจารณาของท่านคณะกรรมการตรวจประเมินนะครับ ซึ่งอย่างที่ท่านนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้กล่าวนะครับว่าสิ่งที่เหนือจากรางวัลที่ได้มีการกำหนดไว้นั่นคือนะครับผลสัมฤทธิ์สำเร็จในหมู่บ้านในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ทุกหมู่บ้านที่จะมีความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ และนี่คือ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ท่านประกรณ์ตั้งใจตรงไว้ในการนี้ครับ
ขอบคุณครับ